ปีนี้ผลผลิตของผมก็ถือว่าได้ดีนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแตกไม่มีหล่น ปีนี้พื้นของผมนี่ก็อยู่ประมาณเบอร์ห้า ตลาดต้องการยอมรับได้ได้ผลผลิตที่ดี แล้วก็ได้ลูกใหญ่ได้มีมีลูกเยอะเต็มต้นนะครับ ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ ผมชื่อนายสมคิดพงษ์สุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อดำนะครับ อายุสี่สิบห้าปี ผมก็ทำสวนส้มอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ทำสวนส้มมาเกือบ ยี่สิบ ปีนะครับ พื้นที่ที่ยืนอยู่ตรงนี้ผมมีสวนส้มอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าต้น ผมใช้ระบบปลูกคู่ มีหลุมอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย หลุม ผมใช้พื้นที่ของผมให้เป็นประโยชน์ ที่ผมปลูกอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะใช้พันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับที่ชอบพันธุ์สายน้ำผึ้งก็คือสภาพอากาศของอำเภอฝาง เราถูกกับพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ ภูมิทัศน์ของอำเภอฝาง แล้วก็แหล่งน้ำสภาพดินจะเหมาะสมกับพันธุ์สายน้ำผึ้งมากกว่าพันธุ์อื่นนะครับสำหรับระบบการเตรียมดินของผมนะครับในการปลูกส้มสายน้ำผึ้งนะครับหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับผมจะใช้ระบบวิธีแต่งกิ่ง ผมจะต้องแต่งกิ่งให้สะอาดก่อน หลังจากนั้นผมจะให้ตรงโคนต้นสะอาด เราจะต้องตัดหญ้าให้สะอาดดูความพร้อมของในการจะบำรุงต่อไปนะครับโคนต้นสะอาดแล้วผมก็จะต้องนำขี้วัวปุ๋ยหมักมาลงก่อน หลังจากนั้นก็ต้องมีการใส่น้ำใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปก่อนในช่วงต้นๆนะครับฟื้นต้นใหม่หลังจากที่เก็บเกี่ยวนะครับหลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยขี้วัวไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่าวันนะครับ ผ่านมาประมาณสักหนึ่งเดือนผมก็จะใส่ปุ๋ยทางดินทรงพุ่มผมสะอาดละ ผมจะเริ่มเน้นปุ๋ยทางดินละ ก็ดูแลระบบรากต่อไป หลังจากนั้นนะครับก็อยู่ในช่วงที่เริ่มแตกใบอ่อน ปุ๋ยทางดินที่ผมใส่นะครับก็จะใส่ปุ๋ยยาล่าสูตรเสมอ สิบหก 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 ที่ผมใช้ประจำอยู่ทุกครั้งของยาล่านะครับ อัตราที่ใช้ผมก็อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมต่อต้นนะครับ ช่วงที่ว่าจะจะฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยว เว้นระยะประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ใส่ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สาม สามร้อย กรัมถึงสี่ร้อย กรัมนะครับ หลังจากนี้ผมก็เห็นดอกติดมา ผมก็จะเปลี่ยนสูตรละ ผมก็จะมาใช้ปุ๋ยยาล่าบวกกับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อัตราที่ผมใช้ก็จะเป็น สองต่อหนึ่ง นะครับ ปุ๋ยยาล่า สอง กระสอบ สิบห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่ง กระสอบ ผมก็จะนำมาคลุกเคล้ากัน สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมต่อหนึ่งต้นนะครับ การใส่ประมาณ หนึ่ง เดือนต่อ สอง ครั้งเหมือนกัน จนกว่าจะติดผลใหญ่ ผมก็จะใช้สูตรนี้ไปตลอด จะเพิ่มปริมาณนิดนึง เวลาที่จะขยายลูกก็จะอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัมต่อหนึ่งต้นในเวลาทรงพุ่มนะครับ อัตราช่วงแรกที่ใช้ก็ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะครับ จนถึงช่วงเก็บเกี่ยว ตัวผมเองนะครับที่ผมทำส้มมา ยี่สิบ กว่าปี มองการใช้ปุ๋ยยาล่าสูตร สิบหก เสมอนะครับ ทุกอย่างธาตุรวม สาม ตัวอยู่ในนั้นหมด เอ็น พี เค อยู่ในนั้นหมด ทางดินได้กินหมด ละลายได้ง่ายกว่านะครับ ทุกอย่างอยู่ในสูตรของ สิบหก สิบหก เสมอ ช่วงดูแลฟื้นต้นเนี่ยจะเป็นต้องใช้มากๆนะครับ หลังจาก สิบหก สิบหก เสมอนะครับ มันก็จะเป็นช่วงติดผลละขั้วเหนียวทำให้ไม่แตกไม่หล่นไม่ร่วง ปุ๋ยยาล่าช่วยได้เยอะ ส่วน สิบห้าศูนย์ศูนย์ แคลเซียมมีอยู่แล้วช่วยดูแลการหลุดร่วง แล้วก็ช่วยจะขยายในในลำดับตาม step ของการดูแลส้มต่อไปครับ ปุ๋ยทางน้ำที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับก็เป็นระบบของตัววีต้านะครับแคลเซียมโบรอนของยาร่านะครับช่วงที่ติดผลเล็กประมาณไม้ขีดไฟนะครับไปจนถึงระยะเก็บเกี่ยว อัตราที่ใช้ผมอยู่ สี่ร้อยซีซีต่อหนึ่งไร่นะครับเราจะฉีดตรงเฉพาะจุดเพราะว่าในการแพร่กระจายของตัวแคลเซียมโบรอนนะครับมันจะไปเกาะกับผิวผลส้มของเราเพื่อไม่ให้แตกใช้ประจำนะครับเราใช้ตลอดจนถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวตลาดที่เขาจะต้องส่งนี่ก็น่าจะเป็นที่แถวตลาดไทยเก็บวันหนึ่งก็ประมาณสักสองร้อยตะกร้านะครับออกให้กับแม่ค้านะครับก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับส่วนนี้จะเป็นจะเป็นส้มปีหมดผมจะทำส้มปีส้มนอกฤดูผมผมจะไม่ค่อยเยอะนะครับแล้วก็จะขายง่ายกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเราก็แม่ค้าก็ต้องการมากกว่าถ้าเราทำส้มให้สวยให้ลูกใหญ่แล้วก็ได้ผลผลิตเนื้อดีเนื้อแน่นไม่มีรอยแผลหรือว่าไม่มีตำหนิถือว่าแม่ค้าต้องการมากครับสำหรับตลาดครับ